สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ LOVEintrend ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ In Trend ตลอดเวลา และจะ In Trend ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ เค ซี วัน ครับ ผมโปเต้ครับ
ดิฉันจิ๋วค่ะ LOVEintrend เป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันและกันอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ รายการของเราได้แบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นั่นคือช่วงแรกช่วง Story of Love เป็นการนำเสนอเรื่องราวความรักในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เราได้นำเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตความรักของเราค่ะ
ครับ และยังมีช่วง Question of Love ครับ เป็นช่วงคำถามดีๆครับคำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ครับ ครับพี่จิ๋วเรามาเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยครับ ช่วง Story of Love สัปดาห์นี้เรามีอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
โอ้โห สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พี่น้องชาวไทยนี่รู้ดีเลยว่าเป็นสัปดาห์วันพ่อแห่งชาติค่ะ
โอ้โห ใช่ครับ เสื้อเหลืองใส่กันเหลืองอลามเลยทั้งประเทศเลย
ทั้งประเทศ
โอ้โหเพื่อที่จะเฉลิมฉลองวันพ่อแห่งชาติของเรานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น Story of Love สัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องราวของพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยค่ะ
ครับ งั้นเราไปชมกันเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วง Story of Love
แต่งออกมาแล้ว ยังไงมันไม่ดีสักทีอ่ะ
ก็มันยากตรงที่เราไม่รู้สึกไง
รู้สึกอะไร
ก็รู้สึกถึงความรักของพระองค์ท่านไง
ยังไงอ่ะ
แม่ฉันเคยบอกว่า ถ้าพวกเราไปไม่ถึงที่นั่นน่ะ ก็ไม่มีทางรู้สึกหรอก
ถึงที่ไหนอ่ะ
ก็ถึงที่ที่พระองค์ท่านน่ะ ทรงมีความรักไง
น้อง พระองค์ท่านน่ะเคยเสด็จมาที่นี่ก่อนพวกเรานานแล้ว
รักเยิ่งใหญ่และ ยืนยง คือรักจากองค์เหนือหัวของไทย
รักไพร่ฟ้าทั่ว
ทำไมไม่ให้พระองค์ท่าน ได้พักบ้าง
ทรงห่วงใยในจิตใจ เรารับรู้ได้ทุกคน
รักที่เราซาบซึ้ง พระนาม รักเพื่อความสุขของปวงชน
สายเหงื่อไหลหยดลงดิน ให้ไม้ต้นโตออกผล
ทุกแห่งหนต้นโตงามร่มเย็นทั่วไทย พระองค์เหนื่อยแค่ไหนใครรู้บ้าง เพศภัยไทยมีทุกปัดเป่าให้หาย
เนิ่นนานปีที่ผ่านมาท่านเหนื่อยล้าบ้างหรือไม่ มารวมใจส่งพลังให้ท่านชื่นใจสักครั้ง
เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังออกมา
ใช่ที่เดียวกันเหรอ
เปล่งวาจาแสดงความรักพระองค์ให้ดัง ก้าวเท้าตามพ่อไปสืบสานงานของท่าน พร้อมกันทำหน้าที่ของลูกที่ดี
เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังก้องไกล สุดแรงใจด้วยใจรักด้วยแรงศรัทธา
พวกเราทำได้แค่นี้ที่จะแสดงความรักที่มีต่อพระองค์ท่าน
ลุง มันไม่ใช่คำว่าแค่นี้ แต่มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่พวกเราเคยเห็นมา
แด่พระองค์ตลอดไป
พวกเรารู้แล้วว่า เราจะแต่งเพลงสักกี่เพลง หรือจะจัดงานให้พระองค์ท่านยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่มันก็เทียบกับความรู้สึกของคนที่นี่ไม่ได้ เพราะพวกเขารักพระองค์ท่านด้วยใจ
วีเจวุ้นเส้นค่ะ เจอคนที่สูบบุหรี่เยอะจากงานที่ทำและจากไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่ค่ะ แต่ทุกครั้งก็เดินหนีออกมา หนีมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังจะเดินหนีต่อไป บุหรี่ติดง่ายแต่เลิกยากอย่าเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีครับ เพิ่งกลับเรียนเหรอ เด็กเรียนด้วยอ่ะให้ไปส่งไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปกินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ
ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ คุณจะเลือกทำยังไง คุณเลือกอยู่เฉย
ชอบใจพี่มากเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวถึงบ้านพี่แล้วนะ ไปกินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ นะ นะ ไปเห็นนะ
ไม่ไป
มีอะไรคนรู้จักกัน
ไม่ไป
ไป
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ไป
ๆ คุณเลือกเข้าไปช่วย
เรียนอะไรเนี่ยไปติวกับ
มีอะไรหรอป้า
นี่ทำอะไรกันอ่ะทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
รังแกผู้หญิงได้ไงเนี่ย
มันสังคมด้วยแจ้งตำรวจดีไหม
ลงไปเลยครับ ลงไป ลงไปเลยครับ ไปเร็วๆดิเฮ้ยเร็วเร็ว
เป็นไรบ้างหนู
ขอบคุณค่ะ
ใส่ไม่ดีคุณเอง
อย่านิ่งเฉยต่อการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้
รับน้ำเพิ่มไหมคะ
เธอรักคุณแล้วครับ แล้วก็อยากเห็นคุณไปนานๆ
เราเสพสุขกันเกินไปหรือเปล่า หลายคนกำลังเพลินกับการทำร้ายตัวเองช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ทั้งที่เมื่อถึงเวลาของมัน จะส่งผลร้ายรุนแรงชั่วชีวิต หลายโรคที่เรียกว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเรา แต่เราสร้างขึ้นมาจากพฤติกรรมของเราเอง แค่ลดพฤติกรรมเสี่ยงและออกกำลังกาย ก็ลดความเสี่ยงจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ได้
ค่ะ ได้ชมเรื่องราวความรักดีๆของพ่อหลวงแล้วรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านจริงๆค่ะ
ครับพี่จิ๋วถ้าไม่มีพระองค์ท่านเนี่ยประเทศไทยคงไม่มีมาถึงทุกวันนี้เลยครับ
ค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ ค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงสองของรายการกันค่ะโปเต้สัปดาห์นี้ Question of Love โปเต้มีคำถามอะไรคะ
คำถาม Question of Love โอ้โหเกี่ยวกับวันพ่อเลยครับ เกี่ยวกับวันพ่อและเกี่ยวกับของขวัญวันพ่อด้วย
อ๋อ
โอ้ยจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วง Question of Love ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ในบ้านเกาะครับ วันนี้นะครับเราจะมาถามคำถามครับในช่วง Question of Love และคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ เนื่องในโอกาสวันพ่อปีนี้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้คุณพ่อ คุณจะไปถามใคร ชื่ออะไรครับ
ชื่อไก่ครับผม
โอเคครับ ถ้าวันพ่อปีนี้นะครับ เนื่องในโอกาสวันพ่อเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้พ่อ
อ่าครับ อ่า
นะครับ แล้วต้องไปถามใครถึงจะรู้ว่าต้องซื้ออะไรครับ
ถามพ่อเลยครับ
ถามพ่อเลย
ถามพ่อครับ
โอ้ไม่ไม่เซอร์ไพรส์เหรอแบบไปถามคนอื่นอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับวันพ่อต้องถามพ่อเลยฮะ
ถามพ่อเลยว่าเฮ้ยอยากได้อะไร
ถามพ่อเลย ถามถามไปเลยคือคือพ่อเป็นคนที่รู้มากที่สุดว่าว่าวันพ่อพ่อต้องการอะไรก็คือต้องถามพ่ออย่างเดียว
ถามตรงๆเลย โอ้โหหลายพ่อเนี่ย
นะครับ ก็ก็เน้น
พ่ออะไรเน้นที่พ่อ
ก็ต้องเน้นเน้นเน้นที่พ่อเพราะว่าวันพ่อ
อ๋อ
อ่า Love in Trend
Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรครับ
เพชรครับเนื่องในโอกาสวันพ่อครับ แล้วเพชรไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้พ่อ เพชรจะไปถามใครครับ
อ๋อถามแม่ฮะ
ถามแม่
ครับ
ทำไมครับ
แม่เป็นเมียพ่อครับ
โอ้โหแม่เป็นเมียพ่อ
เอ่อแม่ต้องรู้ใจพ่ออยู่แล้ว
แม่ต้องรู้ใจ
ครับ
อืมเพราะว่าเหมือนกับเป็นคนเดียวกันเลย สามีภรรยาเนี่ย
แม่เขาน่าจะรู้รู้ใจพ่ออยู่เพราะแม่เขาเคยพ่อแล้วครับ
โอ้โห ชัวร์มั่นใจมาก
รักกันอยู่ก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้ว
โอ้โห โอเคครับ
Love is
Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชมพู่ค่ะ ชื่ออูค่ะ
โอเคครับ เนื่องในโอกาสวันพ่อปีนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะซื้อของขวัญอะไรให้คุณพ่อเนี่ย เราจะไปถามใครครับ
ถามแม่ค่ะ
ถามแม่ทำไมครับ
ก็แม่อยู่ใกล้กับพ่อตลอด
อ๋อ รู้แน่นอนว่าพ่อต้องการอะไร แล้วทำไมไม่ถามพ่อโดยตรงล่ะครับ อ๋อ จะเซอร์ไพรส์พ่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหเซอร์ไพรส์พ่อ
ถามแม่เหมือนกันค่ะพ่อแม่ก็น่าจะรู้ใจพ่อมากที่สุดแล้วค่ะ
เหมือนกัน โอเคครับ โอเค Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอื้อยค่ะ
ชื่อเปียค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
โอเคครับ เนื่องในโอกาสวันพ่อนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะซื้อของขวัญอะไรให้คุณพ่อเราจะไปถามใครครับ
ถามน้องค่ะ
ถามน้องทำไมครับ
เพราะว่าน้องจะสนิทกับพ่อมากกว่า
อ๋อ น้องรู้แน่นอนว่าพ่ออยากได้อะไร โอเคครับ
ถามแม่ค่ะ
ถามแม่
เพราะว่าแม่อยู่ใกล้ชิดกับพ่อที่สุดค่ะ
โอเคครับ
ถามพี่ชายค่ะ
ถามพี่ชาย
เพราะว่าพี่จะชอบแบบคุยกันกับพ่อตลอดเวลาค่ะ
รู้แน่นอนเลยว่าพ่ออยากได้อะไรนะครับ มีคำถามหนึ่งครับทำไมไม่ถามคุณพ่อโดยตรงเลยล่ะ
อ๋อไม่กล้าค่ะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
อ๋อเซอร์ไพรส์นะครับ
เอาไว้ให้พ่อแปลกใจค่ะเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
โอเคครับ Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกตครับ
โอเคครับพี่เกดครับ ถ้าวันพ่อปีนี้นะครับ แล้วพี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้คุณพ่อครับ
ครับ
พี่จะไปถามใครครับ
ถามพ่อครับ
ถามพ่อเลย
ครับ
ถามตรงๆเลย
พ่อเอาอะไรครับ
พ่อเอาอะไร
เอาทองเอาเมียน้อยเอาเมียหลวงให้เมียเอาให้ได้หมดครับ
โอ้โห
ครับ
จัดให้เลย
จัดให้ครับ
เอาอะไรบอกมา
ใช่ความสุขพ่อให้ได้หมด
ไม่ไม่การจะเซอร์ไพรส์เหรอครับ
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ครับอยากได้อะไรบอกเลยครับ
เดี๋ยวไม่ตรงใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เดี๋ยวคุณพ่อไม่ชอบ
ถูกต้องครับ
โอเค Love in Trend ชื่ออะไรครับ
อาร์ตครับ สมาร์ทครับ
โอเคครับ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยจะซื้อของขวัญอะไรให้คุณพ่อในเนื่องในวันพ่อปีนี้นะครับ เราจะไปถามใครครับ
ถามเพื่อนเลยครับ
ถามเพื่อนทำไมครับ
เพราะว่าเพื่อนสนิทถามได้ครับ
อ๋อ ก็คือเพื่อนสนิทถามว่า เอ้ยซื้ออะไรให้พ่อ เราซื้อตามอะไรประมาณนี้
ครับ ประมาณนั้นครับ
โอเคครับ
ถามคุณแม่ครับ
ถามคุณแม่ทำไมครับ
แม่แม่รู้ใจพ่อครับ
แม่รู้จักพ่อ แล้วเราไม่รู้จักพ่อเหรอครับ
แม่รู้ดีกว่า
แม่รู้ดีกว่า แล้วทำไมไม่ถามคุณพ่อโดยตรงเลยล่ะ
จะได้เซอร์ไพรส์ครับ
จะได้เซอร์ไพรส์นี่แหละครับทำไมไม่ถามคุณพ่อโดย
เหมือนกันครับจะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อยากเซอร์ไพรส์คุณพ่อกัน โอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ ฟ้าค่ะ
โอเคครับ เนื่องในโอกาสวันพ่อปีนี้นะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรให้กับคุณพ่อเนี่ยของขวัญนะครับ เราจะไปถามใครครับ
ถามแม่ค่ะ
ถามคุณแม่ทำไมครับ
เพราะคุณแม่น่าจะรู้ใจพ่อค่ะ
น่าจะรู้ใจที่สุดแล้วคุณแม่นี้ไม่ผิดแน่นอนซื้ออะไรให้ถูกชัวร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
ก็คงจะคุณแม่เลยค่ะ
คงจะคุณแม่เหมือนกัน
ค่ะ
มีมีคำถามหนึ่งครับทำไมไม่ถามคุณพ่อโดยตรงเลยล่ะ
ก็เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์มั้งคะ
เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะ
โอเคเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยากจะเซอร์ไพรส์คุณพ่อโอเคครับ
ค่ะ
Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้งค่ะ
วันใหม่ครับผม
โอเคครับเนื่องในโอกาสวันพ่อปีนี้ครับเราอยากซื้อของขวัญให้คุณพ่อแต่ไม่รู้นะครับว่าจะซื้ออะไรเราจะไปถามใครครับ
ถามแม่ค่ะ
ถามคุณแม่ทำไมครับ
อืมแม่น่าจะรู้มากกว่า
โอ้โหแม่น่าจะรู้ใจคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถามแม่ครับผม
ถามแม่ทำไมครับ
ถามแม่รู้ใจพ่อครับ
แม่รู้ใจพ่อมีคำถามนึงครับทำไมไม่ถามคุณพ่อโดยตรงเลยล่ะครับ
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อไม่เซอร์ไพรส์ค่ะ
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะครับ
เดี๋ยวพ่อรู้ครับ
เดี๋ยวพ่อรู้ไม่อยากให้พ่อรู้อยากเซอร์ไพรส์พ่อ
ใช่ครับ
โอเคครับ Love in Trend ชื่ออะไรครับ
Love in Trend
ชื่อแพรนะคะ
งั้นครับผม
โอเคครับเนื่องในโอกาสวันพ่อปีนี้นะครับเราไม่รู้จะซื้ออะไรให้กับคุณพ่อนะครับเราจะไปถามใครครับ
ถามแม่ค่ะ
ถามแม่ทำไมครับ
แม่น่าจะรู้จักพ่อดีที่สุดเลย
โอ้โห โอเคครับ
ทำแม่ครับผม
ทำไมครับ
แม่เรารู้จักพ่อดีครับผมเหมือนกันครับ
ดีที่สุดเลย
ครับใช่ผม
แม่บอกอะไรมาซื้อนี่ถูกชัวร์คุณพ่อชอบแน่นอน
ค่ะ
ทำไมไม่ถามคุณพ่อโดยตรงล่ะครับ
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์มั้ง
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์โอ้โหเหมือนกันนะครับ
ครับผม
บอกคุณพ่อไม่เซอร์ไพรส์อยากเซอร์ไพรส์คุณพ่อโอเคครับ Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุ้ยค่ะ
ชื่อเต้ครับผม
โอเคครับอ่าถ้าเราไม่รู้นะครับว่าจะซื้อของขวัญอะไรเนื่องในวันพ่อเนี่ยเราจะไปถามใครครับ
คิดว่าจะถามพี่ชายค่ะ
ถามพี่ชายทำไมครับ
เพราะว่าก็น่าจะช่วยกันเลือกได้
อ๋อ โอเคครับ
ของผมนะครับ ถามน้องสาวครับผม
น้องสาว
เพราะน้องสนิทกับพ่อที่สุดแล้วครับ
ตัวเองไม่ค่อยสนิทเท่าน้องสาว
ผมสนิทกับแม่มากกว่าครับ
ท่านในวันแม่นี้
รู้เลยรู้เลย
ชัวร์ชัวร์
รู้เลย
ทำไมไม่ถามคุณพ่อโดยตรงเลยล่ะครับ
ก็ เซอร์ไพรส์ไงคะ
เซอร์ไพรส์
ผมเหมือนกันเลยครับอยากให้พ่อเซอร์ไพรส์
อยากให้พ่อเซอร์ไพรส์โอเคครับ Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อแจมค่ะ
โอเคครับเนื่องในโอกาสวันพ่อปีนี้นะครับเราไม่รู้จะซื้ออะไรให้คุณพ่อเราจะไปถามใครครับ
อ๋อก็คิดว่าไม่ได้ถามใครค่ะก็คงจะถามตัวเองเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพ่อชอบอะไรค่ะ
โอ้ชัวร์เลยมั่นใจมาก
ใช่ค่ะซื้อให้ทุกปีก็ปีนี้ก็น่าจะไม่ซ้ำกับปีที่แล้ว
ไม่ซ้ำด้วยแล้วถูกใจพ่อทุกปีด้วย
ใช่ค่ะ พ่อเวลาซื้ออะไรให้ก็ประทับใจอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าสนิทกับคุณพ่อมากซีเพิกเลย
ค่ะ
โอเคครับผม
Love in Trend
ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะผู้นำชุมชนพร้อม
ขอเสนอให้กำจัดขยะในชุมชน เอ้าเฮ้
อืมพร้อมคนเดียวอ่ะไม่รอด แล้วถ้าชาวบ้านพร้อมด้วยอ่ะ เรียบร้อย อ้าว
เอาไงต่อนายก
ทุกคนครับความรู้พร้อมด้วยถึงจะครบ แล้วชุมชนจะน่าอยู่ยังไง
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
ก็ตรงที่มีลานกีฬาใหม่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ปลอดสาร มีปั๊มแก๊สส่วนตัวฟรี มีรายได้ และมี อนาคต เรื่องไหนก็จัดการได้ถ้าผู้นำพร้อมชุมชนพร้อมความรู้พร้อมร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่โทร
อย่าลืมมองเขานะเขายังไม่ทันตั้งตัวอย่าลืมมองเขานะเขาไม่อยากอยู่คนเดียว
ขี่มอเตอร์ไซค์อย่ามักง่ายอย่าเมา กันไว้ก่อนนะเราพลาดแล้วยังพอแก้ทัน ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน เราทุกคนต้องรณรงค์ช่วยกันขับขี่ปลอดภัยต้องเปิดไฟใส่หมวกคนน้ำไม่ใช่ปลวกหนึ่งชีวิตก็สำคัญจากปีห้าสี่ถึงปีหกสามเราช่วยกันเข้มงวดกวดขันขับขี่ยวดยานปลอดภัย
อย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมาเขานะ อย่าลืมมองกันหมวกอย่าลืมหมวกกันน็อก อย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมากันหมวกอย่าลืมหมวกกันน็อก
ขับขี่ใกล้ไกล ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เราเสพสุขกันเกินไปหรือเปล่า หลายคนกำลังเพลินกับการทำร้ายตัวเองช้าๆโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่เมื่อถึงเวลาของมัน จะส่งผลร้ายรุนแรงชั่วชีวิต หลายโรคที่เรียกว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเรา แต่เราสร้างขึ้นมาจากพฤติกรรมของเราเอง แค่ลดพฤติกรรมเสี่ยงและออกกำลังกายก็ลดความเสี่ยงจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ได้
เป็นไงบ้างครับพี่จิ๋ว Question of Love
โอ้โหคำตอบส่วนใหญ่นี่ก็ถามแม่นะคะ
ถามแม่เพราะว่าแม่สนิทกับพ่อมากที่สุด
ใช่ค่ะ
คนที่สนิทที่สุดต้องรู้ใจมากที่สุดแน่นอน
อืมอย่างนั้นแหละค่ะ
อะไรประมาณนั้นเลย
ค่ะ
โอเคครับถ้าเป็นพี่จิ๋วล่ะครับพี่จิ๋วจะถามใครครับ
ถามคุณพ่อค่ะ
ถามโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมฮะ
ก็คนที่อยากได้ของขวัญนั้น คนที่จะได้รับของขวัญนั้นแล้วมีความสุขคือพ่อ
อ๋อก็คือ
ต้องถามพ่อเลย
ถูกชัวร์ๆต้องถามพ่อเลยอยากได้อะไร
แน่นอน ใช่
มันจะไม่เซอร์ไพรส์สิครับเนี่ยเมื่อกี้คำตอบส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้เซอร์ไพรส์พ่ออะไรอย่างนี้พี่จิ๋วไม่อยากเซอร์ไพรส์พ่อบ้างเหรอ
กลัวว่าการเซอร์ไพรส์อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจไงคะ
อ๋อ
เอาแบบถูกใจใช่เลยดีกว่า
อือหือครับพี่จิ๋วเรามาเข้าสู่ช่วงที่สามกันเลยครับช่วง Sharing of Love สัปดาห์นี้พี่จิ๋วมันมาฝากครับ
โอ้โห สัปดาห์นี้นะคะ บุคคลตัวอย่างเป็นคนที่เคยออกรายการของเราแล้ว
เคยออกรายการช่วงไหนครับ
Story of Love ค่ะ
ช่วง Story of Love โอ้โหใครครับ
อ๋อ คุณพลพจน์พลเจริญเกียรติหรือว่าพี่อ้อเจ้าของไร่ทองสมบูรณ์คลับนั่นเองค่ะ
อ๋อจำได้ครับคู่นี้หวานซึ้งมากอื้อหือแต่พี่อ้อไปทำอะไรมาครับ
ใช่ค่ะ โอ้ ท่านเป็นคนที่มีจิตอาสาต่อประเทศไทยมาก
ต่อประเทศไทยเลย
ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยเหลือคนที่ประสบกับวิกฤตปัญหาน้ำท่วม
โอ้โหประดิษฐ์สิ่งของออกมาเลย
อืม ต้องไปชมเองค่ะโปเต้
โอ้โหงั้นเต้อยากไปชมแล้วสิครับ
ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Sharing of Love
Sharing of Love สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ และคนกับความน่าทึ่งและความภาคภูมิใจค่ะ เพราะบุคคลตัวอย่างท่านนี้ ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากช่วง Story of Love ค่ะ และบุคคลตัวอย่างท่านนี้ก็คือคุณพลพจน์พลเจริญเกียรติ แห่งไร่ทองสมบูรณ์ขับนั่นเองค่ะ ท่านสร้างเหตุการณ์แห่งความประทับใจและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำด้วยการสร้างรถสะเทินน้ำสะเทินบก ด้วยความทุ่มเท เสียสละ และจ่ายราคา เป็นแบบอย่างแห่งการแบ่งปันจริงๆค่ะ
แปลกครับ ไม่เคยเจอในประเทศไทยไม่เคยเจอ แต่แบบคิดว่าเป็น รถคันแรกของโลกแล้วมั้งผมว่านะครับ
ประโยชน์ใช้สอยไม่แตกต่างจากเรือลำใหญ่ ๆ เลย ที่สามารถจะบรรทุกทั้งคนและของได้เต็มพิกัด พี่อ้อร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ปากช่องขนถุงยังชีพมามากกว่าหนึ่งตัน มาช่วยเหลือชาวบ้านในเขตสายไหมดอนเมืองครับ และแน่นอนว่ารถลอยน้ำคันนี้มีความพิเศษที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง
จริงๆมันเริ่มมาจากความลำบากของการเดินทางมากกว่าครับ เพราะว่าอย่างเดือนที่แล้วเนี่ยเราไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยที่อยุธยานะก็ปรากฏว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่เดินทางข้ามระหว่างน้ำกับถนนได้ แล้วก็เพื่อที่จะแจกจ่ายอาหารไปยังส่วนที่เข้าไม่ถึง ก็ปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยเรือไปไปเสร็จไปติดถนนข้ามถนนไม่ได้ จะยกก็ยกไม่ไหวลากไม่ลากไม่ไหวเพราะมันหนักมากนะเราก็เจออุปสรรคเอ๊ะทำไงมันมันต้องมีอะไรที่สามารถไปได้ระหว่างน้ำกับถนนนะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างละ
อดีตวิศวกรมือทองอย่างพี่อ้อและทีมงานใช้เวลาในการออกแบบและดัดแปลงรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อให้ลอยน้ำได้ โดยใช้เวลาเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นติดตั้งเครื่องยนต์แรงม้าสูงไว้ตอนท้ายสองเครื่องยนต์ มีระบบไฮดรอลิกเพื่อใช้ยกอุปกรณ์พยุงตัวทั้งหน้าและหลัง ทุกจุดมีการออกแบบและดัดแปลงมาจากวัสดุที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยทั้งหมดครับ
คือออกทริปแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะมาอยุธยามาวังน้อยมามาแต่ละที่เนี่ยนะครับกลับไปทุกครั้งจะต้องมีการ modify หมดนั่นหมายความว่าเราต้องใช้ทั้งประสบการณ์เป็นตัวสอนเราอย่างน้อยสุดตรงนี้ผมว่ามันก็ไม่มีที่ไหนในโลกนะฮะ
งงแล้วใช่ไหมครับ รถจะวิ่งบนน้ำได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้น ชมกันเลยครับ
แล้วก็เราก็จะคั่นเป็นถัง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 ถ้าเกิดมีรอยรั่วหรือรอยแตกแม้กระทั่งถังหนึ่ง อีกเก้าถังก็จะสามารถรับน้ำหนักเขาได้ซึ่งพูดง่ายว่าถ้ามีนิดหน่อยอุบัติเหตุเรือจมไม่มี เรื่องของสกีหน้าซึ่งจะเป็นตัวที่จะรับน้ำหนัก ในแนวปะทะถ้าเกิดว่ามันเป็นทื่อๆต้านๆไปกับน้ำจะต้านมากเราต้องทำเป็นสกีเพื่อที่จะให้เขา ผิววิ่งบนผิวน้ำได้ได้แบบสะดวกราบลื่นก็ใช้เครื่องเรือสองตัว เอ่อเมื่อ เราไปจุดเจอจุดที่ตื้นเขินมากๆเราก็จะพับเครื่องขึ้นเพื่อที่จะลดความปลอดภัยความเสียหายจากใบพัดเรือนะครับเราจะกระดกหางขึ้นแล้วเครื่องก็จะสามารถพับเก็บได้พอเรายกขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นการพับเก็บเลย พับเก็บทั้งซ้ายและขวานะครับ
แม้ว่ารถจะอยู่ในช่วงทดลอง ออกพื้นที่ไปปรับปรุงไป แต่ก็สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้หลายพื้นที่ทั้งน้ำลึกน้ำตื้นสบายๆเลยครับ
แล้ววันนี้เราเราได้เข้าไปทางด้านหมู่บ้านการ์เด้นโฮมทางดอนเมืองลึกถึงสามเมตรก็มีนะครับก็ได้ไปประสบว่าเห็นว่าน้ำท่วมยังไงผู้คนบางคนติดอยู่ในบ้านยังไงต้องอพยพออกมายังไงหรือต้องรออาหารรอน้ำซึ่งการช่วยเหลือของหน่วยราชการไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าประชาชนเยอะกว่าเมืองเราเมืองใหญ่นะหน่วยราชการของเรากำลังไม่พอทหารก็เหนื่อยล้าเต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็อยากจะวิงวอนว่าผู้ใดที่สามารถอพยพได้อยากให้อพยพครับเพราะถ้าไม่อพยพเนี่ยการช่วยเหลือเนี่ยคนช่วยเหลือก็มีเหนื่อย ผมเองก็มีเหนื่อยบางวันก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจนท้อว่าทำไมเราเหนื่อยขนาดนี้นะแต่ว่าพอเราเห็นผู้คนเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือไปเนี่ยเราก็อิ่มเอิบใจ
ถือว่าเป็นไอเดียที่สุดยอด
ทึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะได้มา ช่วย ให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาแบบนี้กัน
ดีใจครับ แล้วก็ได้ขึ้นมาขับ มาขับเรือเอง กับน้องเขาอีกคนหนึ่งก็ก็ดีใจครับแล้วก็ เต็มใจที่ได้มาช่วย
LOVEintrend ขอขอบคุณคุณพลพจน์พลเจริญเกียรติ ที่แสดงความรักผ่านการกระทำด้วยการเป็นจิตอาสาที่ดีของสังคม ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เต็มไปด้วยความรัก สันติสุข และความชื่นชมยินดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือ LOVEintrend ที่เราอยากนำเสนอ และเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีความรักที่สวยงามนะคะ ท่านผู้ชมคะ ความรักที่แท้จริงนั้น ไม่สามารถตีราคาค่างวดได้ เพราะว่าความรักที่แท้จริงนั้นมันประเมินค่าไม่ได้ค่ะ
ครับพี่ฉิว LOVEintrend ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราทางช่อง Cable News และ เค ซี วัน ครับ และท่านใดมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือมีเรื่องราวดีๆที่อยากนำเสนอ สามารถทำได้ทาง Facebook Fanpage ของเราครับ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ
ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง แปด สาม สี่ ห้า สี่ ค่ะ
และทุกท่านยังสามารถชมรายการย้อนหลังทาง YouTube Channel ของเราครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลาและจะ
และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
in trend ตลอดไปครับสวัสดีครับ